มันไม่ใช่การคางแบบนี้อีลูกหญิงบางคนคางแบบนี้คางไปเรื่อยเลยคางไปเรื่อยสมมติผู้ชายเขาซอยอยู่ซอยอยู่ผู้ชายซอยป๊อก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 อีนี่คาง
One.
เหมือนหมาคลอดลูกคือคางมันก็ไม่ใช่คางทั้งวี่ทั้งวันเข้าใจปะพอคางเสร็จปรากฏอีนี่คอแหบปะเนี่ยเสร็จปุ๊บเธอเราหิวน้ำอ่ะบ่หิวได้จังไดว่ามึงคางตั้งแต่ยัดเข้ายันเสร็จเปลี่ยนกี่ท่าก็คางอยู่นั่นเข้าใจไหม ขนาดเขาเปลี่ยนท่ายังคางอ่ะหลุดออกมาแล้วยังคางอยู่อ่ะคือคางตั้งแต่หัวเข้ายันเสร็จยันเปลี่ยนท่า10ท่า20ท่าอีนี่ก็ค้างอยู่สันน่ะคางไม่หยุดคอแห้งว่ะนี่เอาเสร็จแบบ <coughs> คอแห้ง การคางมันก็ต้องมีชั้นเชิงลูกคือเราไม่ได้ไปแต่วิชาลูกเราสมองไปด้วยนึกออกไหม <laughs> อย่าลืมพกสมองไปด้วย